โอ ละดอ พี่น้องใหม่ชาวไทย เอาละดีสิบยกเสเก้ากงกาบคารวะสาธุเด้อคุณพระนอโพธงลำเมื่อดีมาลำลองฉลองบุญคุณพอคิดอันใดก็ให้พอเห็นแจ้งสองธรรมไหวไปเมื่อสุกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปังวิชาแบบพุ่มความรู้เมื่อดีมาลำสู่ผู้เสียงกล่อนวัดทาให้มาสู่ผู้ขาอย่าได้ข้างห่างนี้ผู้ข้าลำมือนี้ยกผู้ยอแก่ได้ถือกับเสียงแคนละอารมณ์จำได้สิลำไว้ลำสาผู้นี้ละบทบาทให้สามารถเก่งกับผู้มีหน้าสาลือให้คนสาวอือหรือเด่นเป็นประวัติลำโรงเรียนหรือวัดตลอดลำในบ้านในบ้านอย่ามีหักมีห่างกันลำลองเอวสาธุเนอเสร็จจากงานนี้แล้วงานหน้ากะยาเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อชื่อซอยผู้หันหลังคนฟังย่อยกว่าลำพ่อใส่ไปลำใส่คนยองคนยองลือสะสมเสือสาธุเนอไปลำใส่แต่คือผู้นำบนแห่ตามสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำยี่ทอดผู้มาสาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนก็รู้มาสู้มาคำยามลำยามลองสาธุเนอให้เป็นกล่อนของน้องอย่ามีของบอนใดคุณบิดามารดาให้มาอยู่ใกล้ใกล้อะไรห่างบ้านป่าทั้งคุณทำคุณพระตลอดครูบาปองมาซ่อมมาสิลีแม่มาสอดส่องสาธุเนอตลอดพี่และน้องไก่ไก่สู่คนผู้อยู่กลางอยู่คนผู้อยู่หลังอยู่คนมายืนนานฟังก่อนอย่าปล่อยเมื่อดอนแถวงานวันนี้ขอทุลียออยู่พนมก่อนก้มกราบบางที่มันหยาบสะความว่าแต่ละตอนกะยาเฝ้าเดือดร้อนให้ฟังก่อนอโหสีทั้งพระสงฆ์องค์ชีมัสการขอน้อมขอน้อมพระวกรลำนี้ลำนี้มีทั้งดีทั้งสัวมันลดเป็นว่าตัวมันลดเป็นเอติมาปนเข้าใส่กันใส่กันมาปนเข้าใส่กัน เอาให้ดีเพราะฉะนั้นจึงขอโทษขออภัย ระหว่างที่ฉันลำไว้บ่ถูกใจลุงป้า ระหว่างที่ฉันลำสาบ่ท่านใจคนหนุ่มกะจะเป่าดาป้อยใจน้อยง่ายหลาย และสิคอยอยากคอยใหญ่ฟังเบิงโดนโดนเดือดสมควรบ่ดีจังเมื่อบานมาลำลงหาสิเมื่อนอนกะบ่บาขันอยากดามือเศร้าบ่ลงหาจังดามันหมูผีปอบสู้เอ้ยหมูหาขันดารถปะยำนี้ขอเด้อพ่อขอเด้อแม่ขอตะ เวลาลำยาดาเด้ออดไว้คือจังโบราณบ่ได้ยินตัวเพิ่นว่าอดช้าช้าจะได้พระอาเล่มงามอดช้าช้าจะได้พระอาเล่มงาม จังว่าอดอดไว้อดไปจนใจขาดขันคอยอดคอยเงียนยังสิได้ตอนทำลำมือนี้ลำมือนี้ดีสวยอดเอาถือเด้อพอถือเด้อแม่ถือว่าเป็นงานเฮาซอยกันโดยดาบคนเฮานี่ต้องมีผิดมีพลาดแต่นักปราชญ์แต่ก็ยังเอาพังพลาดไปซ้ำหมอลำแม่นละผู้ใดละสิได้80,000ธรรมขันธ์สะเมื่อลำน้ำกันอสุหาข้าวพวงแจงยาแสดงคุยโมยอโตใหญ่บัดฉลำบ่ได้บัดฉลำบ่ได้พี่สมมุ่งดังหมายดังหมายพี่สมมุ่งดังหมาย